นี่เป็นทีวีเก่านะครับ เสียแล้ว นี่ครับ ของใหม่มีลูกค้าเอามาส่งวันนี้เพิ่ม นี่ครับ ทีวีเก่าของผม นี่ครับ เสียแล้วครับ นี่ดูได้ก็มีครับ แต่เขาไม่ดูแล้วครับ นี่ครับ ทีวีเก่า อันนี้คือเหล็กครับ เหล็กในจอมันครับ ทุบเอาเหล็ก นี่ครับ หลายรุ่นครับ เยอะมาก นี่ครับ มีเนียมก็มีนะครับ โทรทัศน์มีเนียม แบบไหน มีเนียมแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ มีเนียม นี่มีทองแดงนะครับ นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่ครับ ไม่เชื่อผมลองแกะดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับ นี่เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนี่ครับ ของวันนี้นะครับ เยอะมากครับ ครับ วันนี้ผมลงคลิปสั้นนะครับ แต่ผมมาลงคลิปยาวให้พี่น้องดู อันนี้พลาสติกถูกครับ ไม่ค่อยมีราคา ดีหน่อยแต่เหล็กครับ นี่ครับ มีลูกค้าถามหาคอมตู้เย็นสองประตูครับ ไม่ได้สองประตูนะครับ ไม่มี มีแต่ประตูเดียวนะครับ ตู้เย็นสองประตูมีบ่
บ่
ว่า ลูกค้าถามหาคอมมันนะ ขายเขาแล้วมื้อนี้อันหนึ่ง <laughs> เอ้ย แม่นอยู่
คอมมันก็ทำท่าไปใช้สองประตู
บ่ได้ คือเจ้าว่าไปแห้งมันบ่คือกัน ใส่กันบ่ได้ เออ
วันนี้เขียวโทรมารับ โทรหาเรานี่สิ
เออ เดี๋ยวจึงโทรได้ดอก วันนี้ขายคอมตู้เย็นไปหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ครับ ผมขายคอมมาให้ช่าง วันนี้ช่างมาซื้อ
ฮะ บ่ได้ไปเด้ ข่อยอันอยู่พี้ ไปขึ้นของอยู่พ่อใหญ่วงแล้วมาขายของให้
นี่ครับ
อ๋อ ข่อยบ่ได้ว่างหรอก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ
เป็นมื้ออื่นพุ้นแหล้ว
นี่พลาสติกนะครับ
เออ เดี๋ยวหลายอยู่บ่ อ๋อ